สุนทรเด้ พ่อเฒ่าบ่สนใจบ่
ได้ยินเสี่ยวเว้า เมียบ่เสี่ยวนั่น มันก็คน 50 50 เนาะ
แม่น
คำได้ไปแจกนี่ อันเสี่ยวอยู่บ้านพีนนี่เด้ มึงเอาเสียแม่มัน ผมว่าให้ได้
เพิ่นให้เอาแม่ผู้
ให้เอาแม่
เอาแม่ก็บ่มีผัว
เออ แม่ก็บ่มีผัว หากจักไผสินิสัยดี อันหากแม่ได้นิสัยดีกว่าลูก เพราะว่าลูกน่ะก็ดี มันผักคนบ่เต็ม
พี่น้องเนาะ สุขสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็มาหาพ่อเฒ่าพายพี่น้องเนาะ สองสามมื้อ สามสี่มื้อมาหาลาวเทื่อนึง พ่อเฒ่าพายนี่พี่น้องเนาะ ตั้งแต่กี้พี่น้อง เฮามาหาพ่อเฒ่าพายคู่มื้อคู่มื้อ จน FC ฮักแพงละ แล้วก็ได้เอ็มร้อยมาฝากลาวคือเก่าพี่น้องเนาะ ฝากลาวจักหน่อย บัดนี้สิมาสัมภาษณ์เยี่ยมยามตามข่าวลาวพี่น้อง ลาวคือนานไปไอ้นั่นแท้มื้อนี้ คือนานไปอันเฮ็ดงานแท้นะ เราพาย่างนำเลย รถเบาแม่นดอก เข้าบ่ได้ เข้ายาก เออ นั่งใส่ก็ได้บาด สุดยอดละบาดเนาะ เนาะพ่อเฒ่า
สุดยอด
แม่น มาผู้เดียวมื้อนี้ เอ้ย ประตูบอยก็บ่มานำ
มันยากบ่
เออ ไปลงมาแง้วหัวจะไปยัง
โอ้
อ่ะ สวัสดีครับประตู
สบายดี
สบายดี
มาเที่ยงเนาะ
ขากว้างจังหน่อยแท้
<laughs>
ป่านนั้นซื้อเป็นแสนแน่นี่
นี่ไง
เออ 160,000
โอ้
เออ มาได้ใช้นี่นะประตู
มาแต่มัดเข่า
อ่ะ ผสมด้วยนี่ สมให้บ่
เออ
เอ็มร้อยชื่อดอก สมก็ได้
เออนะ
เอ้า เรา เอ้ย เอ็มร้อยโน่นย่างนี่คักอยู่บ่พ่อเฒ่า พอไปรอดอยู่เนาะ
เออ พอไปรอด
หมอยกโป้บ่ไปบ่รอดปานใดนะ
บ่ เออ หมอยกโป้บ่เป็นเรื่อง
แต่กี้คือว่าดังแท้หมอยกโป้เนาะ มันแล้วแต่ผู้
คือกับกุดน้ำพอง กุดน้ำพองอันสารวัตรนี่ก็กินบ่ได้
บ่คักบ่
แบบว่าเขาสิอัน
ใส่หัวเชื้อหน่อยบ่
สิใส่หัวเชื้อเขาบ่ได้ต้มนะ
อ๋อ แบบว่าเขาเอา
หัวเชื้อใส่
น้ำสะอาดมาแล้ว เอาหัวเชื้อแบบต้มเค็มๆมาเลยถอกใส่เลย
ใส่เลย บ่เป็นเรื่อง มาบ้านนี่สี่นางสาวอัตตปือแฮงกินบ่ได้ มีแต่น้ำมันนะ อะไร
เขาเฮ็ดจางเนาะ
จางอะนะ
มีแต่เรา มีแต่สวรรค์เฮานี่คักว่ะ
ก็บอกกับเมืองคงนี่ก็พอกินอยู่ได้ อ๋อ มันก็ต่าง เมืองคงมันดังอยู่แล้วเนาะ เขาบ่เฮ็ดให้มันเสีย
ชื่อเขาดอก อ่ะ แล้วกินเรียบร้อยต่างหากเนาะ หม้อนี่มันเข้ากันเองเนาะได้นี่ เฮาถอกบ่หาสั่นได้
บ่แล้ว
เนาะ
ເຫຼົ້າລຸ້ນນີ້ເຫັນບໍ່ ເຂົາໄປເຮັດເຕັມ ເຂົາໃຫ້ນ້ຳເຈົ້ານະ.
ຮະ?
ເຫຼົ້າອັນນີ້ເຂົາໃຫ້ຢູ່ນີ້ນະ ເຂົາໃຫ້ນ້ຳໃສ່.
ຖອກໃສ່ນ້ຳກ່ອນຈະກິນ. ໂອ້ ບໍ່ໃສ່ແລ້ວນ້ຳ ມັນກໍໃສ່ບັກງຶກໄປແລ້ວເນາະ.
ເອີ ມັນມີໃສ່
ລອງເບິ່ງເດີ ລອງເບິ່ງກ່ອນຈະກຶກພໍ່ເຖົ້າ ຢ້ານມີເຫື່ອມີແຮງ. ອ້າຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາພໍ່ເຖົ້າມື້ນີ້ມາດ່ຽວເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່າວບອດລາວອັນຂີ່ລົດຈັກອັນອອກມາແລ້ວເລີຍບໍ່ໄດ້ຊວນລາວ ລາວຖ່າຍແຖວບ້ານໂພນສະຫວ່າງນຳບ່າວວຽງໄຊ.
ເອີ
ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ຊວນລາວພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າເພື່ອຊິເອົາລົດຈັກເມືອໄວ້ອີກເນາະ.
ເອີ
ເວົ້າລີບວ່າຊິເອົາລົດມາລ້າງ ເລີຍຂຶ້ນໄປຂຶ້ນມາ ມາຢ້ຽມຢາມພໍ່ເຖົ້າຕູ້ເບິ່ງນູ ເລີຍມາ ຫາແຕ່ເຫິງແລ້ວ.
<laughs>
ອໍ ຢູ່ກັບຫຼານບໍ່ດຽວນີ້ພໍ່ຕູ້?
ຢູ່ກັບຫຼານ ຍັງໄຫ້ແມວໆຢູ່. ຜູ້ນັ້ນເອົາ ຫຼານກະເອົາ ແຕ່ມັນຕິດໃຜ ຕິດຜູ້ໃດກໍໄຫ້ໄປນຳຜູ້ນັ້ນ.
ເດັກນ້ອຍເນາະ.
ເດັກນ້ອຍ ເຈົ້າຈະເຮັດແນວໃດຈັ່ງວ່າ.
ເດັກນ້ອຍບໍ່ໄດ້ ຫຼານເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຕົ້ມສະໝຸນໄພແລ້ວຫວາມື້ນີ້?
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ຕົ້ມຄືນ.
ສົງໄສບໍ່ມີເງິນຊື້ເນາະ.
ຄືຊິບໍ່ມີເງິນ. <laughs> ນີ້ກໍເອົາຫຼານ ເອົາລູກໄປໂຮງໝໍພຸ້ນນີ້.
ໃຜອີກ?
ບັກຜູ້ຊາຍຫັ້ນເດ້.
ເອົາ ແລ້ວຫຼານເຈົ້າຜູ້ນົມໃຫຍ່ໆໄດ້ໄປໃສດຽວນີ້?
ຊິໄປໃສ?
ບໍ່ນະ ຜູ້ນົມໃຫຍ່ໆທີ່ວ່າເຮົາຖ່າຍນັ້ນເດ້.
ກໍຫັ້ນເດ້ ມັນຫາກໍມາວານຊືນນີ້.
ມາແລ້ວບໍ່?
ມາແລ້ວກຸງເທບ.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ບອກ ຢ່າເວົ້າຊື່ລາວໄດ້ ລາວຊິຮ້າຍຫົວ.
ສິງຫັ້ນນາ.
ຮະ?
ນາງສິງ.
ລາວໄດ້ຜົວແລ້ວບໍ່?
ບໍ່ ໄດ້ແຕ່ຜູ້ນ້ອງ ຍັງບໍ່ໄດ້ມາຜູ້ນ້ອງ.
ຜູ້ນ້ອງ ໃຜຜູ້ນ້ອງນະ?
ໄຊຫັ້ນເດ້ ນ້ອງສິງ.
ອໍ ຜູ້ເອື້ອຍເພິ່ນບໍ່ໄດ້
ດຳໆ ໃຫຍ່ກວ່າອັນເອື້ອຍພຸ້ນນະ. ອໍ ຍັງບໍ່ໄດ້ມາ.
ຍັງມີໃຫຍ່ກວ່າເອື້ອຍອີກ.
ເອີ ຄົນອ້ວນ ຄົນໃຫຍ່ ຫາກມີຜົວແລ້ວນະ. ຜົວບ້ານຄອກ ຄຳເຖົ້າຫັ້ນນີ້.
ໂອ້
ຜູ້ເອື້ອຍນີ້ບໍ່ໄດ້ມີນີ້ ມາອອກສອງສາມມື້ນີ້ ໄປຫາເງິນໄດ້ເອົາ ມັນວ່າມັນບໍ່ຄັກນະ ໃນຮ້ານຕົວນະ. ບາດນີ້ຢາກໃຫ້ເຖົ້າແກ່ເຊັນອັນບັດ
ເອີ ບັດສີຊົມພູ
ບັດບໍ່ ອັດ ເຂົາເອີ້ນບັດແຮງງານ
ເອີ MOU MOU
ເອີ MOU ເຂົາບໍ່ເຊັນ ມັນວ່າມາຫາໜ້າ ເຂົາຈະໃຫ້ເຮັດງານນະເນາະ.
ໂອ້ ຢາກຍ້າຍນະບໍ່?
ຢາກຍ້າຍ ຄັນເຖົ້າແກ່ບໍ່ເຊັນໃຫ້ນະ ຍ້າຍບໍ່ໄດ້ນະ.
ໂອ້ ໂອ້
ເຮືອນໃຜເຮືອນມັນໂລດໄດ໋ ບັດອັນນັ້ນນະ. ບໍ່ວ່າ ມຶງມາບາດນີ້ກູຈັ່ງຊິເຊັນ.
ເອົາແລ້ວ
ເຂົາຍັງໃຫ້ເຮັດງານໃຫ້ຢູ່ ເມືອໂລດ.
ຊິໄປບັງຄັບກັນຈັ່ງໃດ?
ອາຈານວ່າມັນກໍໂທມາໃສ່ເອື້ອຍ ບໍ່ຈັກມາ ມັນກໍຍັງບໍ່ເຊັນ ຫາໜ້າຈັ່ງຊິເຊັນມັນນະ. ບໍ່ໄດ້ເປັນໜີ້ເປັນສິນແບບວ່າອັນ
ເປັນຍ້າຍກໍບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ເງິນບໍ່ດີ ມັນກໍບໍ່ມ່ວນ ມັນກໍຍ້າຍເນາະ ສາລະວະຄົນ.
แล้วก็ไปอันนี้ยังจะได้เฮ็ดอยู่จักอัน 4-5 เดือนบ่จักเพิ่นจักสิเซ็นให้หั้นนะ ยังชิงนะ เจ้าอ้าวที่เฒ่าแก่นั่นได้ เฮาเป็นหนี้เป็นสินแม่นเนาะ แบบเฮาเอาเงินล่วงหน้ายังบ่เบิดเงินเดือนเพิ่นเฮาอย่างนี้นะคือ
อันนี้เฮาบ่ได้เอา
อันนี้บ่ได้เอา เอากระจุบบ่เลยแล้ววะจุบเอาเขาอยู่รายเดือนน่ะ มาแล้ว เอาหลานลูกเพิ่นน่ะไปโรงหมอนั่นน่ะมันบ่สำบายไปรักษามันจะหึงมันนานมาแล้วว่าจะเข้าสโลมไปจากเฮา ทางนี้ไปลงเกี่ยวข้าวจ้างคนเกี่ยวข้าวสองมื้อเลย
ยังบ่แล้วอยู่
ยังบ่แล้วดอกมันยังอีกรุ่นหนึ่งพุ่นละเพราะแนวบักข้าวตัวนี้ไปช้ำหากระสุกข้าว
เป็นได้พ่อเฒ่าอัน
เนาะ
เมียอันพ่อเฒ่าพายเอ้ยเมียพ่อเฒ่าก้อนงามบ่เราก็คนคักอยู่ได้เนาะ
ก็พอเบิ่งอยู่
คนเบิ่งในคลิปก็ว่า เราเป็นคนนิสัยดีอยู่นะ
ดีแหละคนอยู่ในวัดในวานะ เราเฮ็ดนวัดนวาจะว่าโอ้ยเว้าฮอดเฉียว มึงตั้งใจได้หาว่า
บอกเที่ยวบ่นะ
บอกเฉียวมึงตั้งใจคักๆนะเมียมึงนี่อันพันบ่แม่นร้อยหาว่า
จังอยู่นำได้
ขนาดว่าไปพบละมือก็ยังมาเนาะ แลกาเฮาก็เว้าอยู่กับว่าเออเชื่อก็จะเฝ้าเชื่อแห้งเนาะเพราะว่าคนนี่มานิสัยตนน่ะยังได้เว้าคือเก่าเฮาว่าโอ้ยเสี่ยวเอ้ยคำเมียเพิ่นนี่เมื่อน่ะกูนี่บ่เอาหนึ่งตัดกิเลสออกสิเอารถเป็นเมียเพิ่นว่าอีกแล้ว
รถเพิ่นน่ะมีแล้วเนาะ
มีแล้วมันทำบ่เห็นน่ะ
เดี๋ยวอยู่กะลารถเพิ่น
เอออยู่กับลาอิงตามอยู่เพิ่นว่ากูสิเอารถเป็นเมียเสี่ยวเออแล้วแต่มึงแล้วก็เฮาก็เตือนหมู่คู่อยู่เนาะเพราะว่านางอันนี้นี่
เราช่วงที่เวลาเราสิไปเราสิไปแบบบ่บอกอีก
บ่เพิ่นน่ะมื้อนี้ก็ผู้สาวโทรมาสิแม่นเจ้พรนั่นแหละเนาะ
เจ๊พอแล้วเจ๊ดาวโทรหาเพิ่นน่ะ
เออเจ๊ดาอันนั้นจังว่าในไรก็แม่นอยู่เฮาก็ว่าซ้ำซุมเจ้พรเจ้ดาวน่ะเนาะบางทีเขาก็จะหลอกคนมึงก็มีนะ <laughs> ของเขามึงก็มีเงินหลาย
เขาหยอก หยอกลิ้นซื่อเนาะ
หยอกดินซื่อๆพวกนี้เขาบ่ถือนะแต่อันตู้พายไปน่ะก็ยังยับเข้ามานั่งนำโลก
เขาแบบเว้าง่ายๆถ้าเขาฮู้จักอัน
พวกนี้นี่พวกผ่าน
บ่ละ พวก
เทิงผ่านเทิงค้าขาย
ฮู้จักความเนาะ
มาจากความบ่ลก
เขา บ่เกลียดบ่อันนั้นไผ
บ่เกลียด
แล้วก็นิสัยดีได้พวกนี้
นิสัยดีนะจังว่าโอ๊ยตู้พายได้บ่แปดดอกเขาบ่ได้แปดดอกนี่มาเอาได้ว่าโธ่มันก็บ่ได้แล้วว่าเนาะเท่าบัดนี้
บ่หยอก มัดเข้ายังบ่ได้ฮอด8มัดเนาะ
เออมาเขายังบ่ได้แปดมัด
เมียพ่อเฒ่าจุนทรเด้พ่อเฒ่าบ่สนใจบ่
ได้ยินเสี่ยวเว้า เมียบ่เสี่ยวนั่น มันก็คน50-50เนาะ
แม่น
คำได้ไปแจกนี่อันเสี่ยวอยู่บ้านพีนนี่เด้มึงเอาเสียแม่มันว่าให้ได้
เปิ้นให้เอาแม่ผู้
ให้เอาแม่
เอาแม่ก็บ่มีผัว
เออแม่ก็บ่มีผัว หากจักไผสินิสัยดีอันหากแม่ได้นิสัยดีกว่าลูกเพราะว่าลูกน่ะก็ดีมันผักคนบ่เต็มบ่ได้เนาะ
เพิ่นว่า เพิ่นบ่เต็มร้อย
คนบ่เต็มร้อย
เพิ่นไปโลลาลินๆน่ะ
เออกะซั่นแหละตอนนั้นเฮาไปสุดน่ะนะ มันบ่แม่นมันปะสี่ห้ามื้อมันมาจอบเพื่อนหั่นน่ะเนาะกับลูกก็ยังอยู่นำเพื่อนผู้นึงมื้อน่ะ
แบบ ตอนนั้นน่ะเมียเราสิมักไปแบบไปแฉะๆช้ำๆย่างตามทางเลยเด้อคำชัยนอนหันได้ประตูเอ้ย
เออ โอ้ โอ้
ตอนนั้นน่ะหากไข้แน่นี่ได้เมียเราน่ะ
ฮะ มีแนวเฮ็ดแนวทำเราบ่เจ้าเนาะ
บ่เราเป็นแต่น้อย
เป็นแต่น้อยบ่ โอ
ลาพ่อเฒ่าสุน้ทรนั่นเราว่าสิปัวเอาแต่กี้เนี่ย
โอ
แต่ปัวบ่ได้ติบัดนี้คนนั้นเป็นน้ำเส้นน้ำเอ็นเนาะ
้ โอ้เป็นเส้นน้ำเอ็นพวกนี้เป็นน้ำ
เป็นแต่น้อยเป็นปัวบ่ได้
เว้าว่า เว้าคือกันกับมันในตระกูลนั่นเคยเป็น
กรรมพันธุ์บ่
กรรมพันธุ์เพิ่นว่า คันในตระกูลตัวนั้น
กรรม
เป็นบ้าหมูกับต่อๆเลยล่ะ
โอ้
บ่เบิดหลายพวกนี่จะมางึดอยู่กรรมพันธุ์เพิ่นว่า ก็เว้าตายเห็นใกล้ๆนะพ่ออบเชยเนาะ มาในลูกก็นะยังเป็นรอย
เออพอเชื่อเป็นรอยบ่
ย่างคาเคบ่ได้ลอยหักคาเคเนาะ
แต่ว่าผิดปกติ
ผิดปกติ จนเขาเอิ้นตะโมเช ชื่อลีน่ะลำโบ้ก็ได้นะ ครับเพราะมันมีกรรมพันธุ์มันมาโลด
เพราะเพิ่นไผจะไปเล่นเมียผู้เฒ่าสุนทรบุญก็ยังไม่ได้เฮ็ดหาเชี่ยวซ้ำเนาะ
เออ
<laughs> บัดแจกแล้วนี่ต้อง
<laughs> จัง
ถ้าอยู่บ้านนี่ต้องพักไปอีหลีได้บ่เฒ่าเอ้ย
ไปแล้ว
เนาะ เพราะว่าข่อยก็สิได้เฮ็ดกองบุญหาแล้วอยู่
โอ้เนี่ย เสี่ยวเพิ่นนี่ เสี่ยวบ้านพีนเนี่ย
ก็อยากไปคือกันบ่
อยากไปแล้วอันเล่าเรื่องไหน ตอนนานเสี่ยวไปอันดุดไห้ดุดหน้าไปอยู่นะฮะ 3-4 เดือนเรื่องบ่อีอ่อนน่ะบ่เมียน่ะอีอ่อนน่ะบ่อ่าฮะ
แม่นแม่นแม่น
แล้วอันตู้พายเว้าแหละเสี่ยวเอ้ยกูมาแต่เฮือน สุนทรตายแล้วแม่นผัวไผหนอแล้วก็เสกหาโอ้ยกูลืมแล้วผัวอีอ่อน
หาเด้เราจื้อ
เอาก็จื้อแล้วเฮือนน้อยๆทางห้วยผัว เอาตะกี้เสี่ยวนี่มีรถพอดไปดุดไห้ดุดนาอยู่แถวน่ะ
แม่นแม่น แล้วก็ไปดุดจงชัยแล้วไปดุดอยู่ทางแก้งแฮดพร้อมเพราะว่าอยู่แก้งแฮดเด้พวกนี้
เออ บริก็แห่นเอามาแต่พุ่นแหละ เอาในบ้านนี่ คันมันแจกแล้วมาสู่กูหรือได กูจะให้เอาแม่มันมันว่า
แม่เฒ่าประตูสุนทรนี่เป็นคนบ้านศรีบุญเฮืองนี่ได
โอ
พี่น้องแล้วก็อยู่บ้านดงน้อยหัวค่ำนี้เป็นคนทางนี้ใดพวกนี้
้ โอ้ก็สิแม่นนั่นแหละเนาะ เพราะว่าสีบนเฮืองนี่ก็คนน้อยๆเขาค้ำลาย
คนยากมาเนาะ
เฮาก็มีอีกอันพี่น้องอยู่ในกระโตสีบนเฮืองภาคบ่เขาหล่อเสาไปฮะ คนน้องไห้
เออง่ายสุดท้ายมาลืมกันหมดเนาะ
ลืมเว้นบ่ไปมื้อน่ะ จังว่าเจดาบ่หรือเจพร
เจพร
ลูกหมู่เดียวนะ พอมันนั่นหมอกอง
ลูกประตูกอง
ลูกประตู
แต่เราเสียแล้วบ่
ยัง นั่นแหละหลุด คนน้องไห้เขาเจ้าออกมาแต่ปู้แต่ปู้ออกมาแต่พอ อากะเว้าขออนุญาตบักคำอันตะคุณเขาเจ้ามีหลาย มีตั้งแต่ปู่พูนเห็นว่าเขาจะมาอยู่สนามไส้แล้วก็ดินดอนเนี่ยจะมันได้หลายเขานะ
พอมีอันฐานะแต่กี้ว่าซั่นเนาะ
พอมี มีฐานะอยู่เฮือนอันปู่เขาก็ลังมักใหญ่ได้ เฮือนทางออกนุนหังเพ ก็ลืมกันแล้ว บ้านนี่ มันนางยังก่อนหนึ่งนะ
ไป
มื้อน่ะก็มานั่งน้ำเดียว
ข่อยบ่ไปนำได้มื้อน่ะก็พอแผนเนาะ
หลายละ5-6 คนช่วงคำผอกคำพระ
ลูกไผบ่
ไผแล้วก็ ไปสั่งแน่ซุมเบาแหละกับนางไม่ยิงกันเลย และผู้หนึ่งมานั่งใกล้ๆโอ๊ย รู้ว่าพื้น อันร้านบ่ประตูพายนี่กับบ่แม่นร้านดอกลูกหมู่ลูกเสี่ยวเนาะเป็นหมู่เป็นเสี่ยวกันกับพ่อมันน่ะ และผู้หนึ่งน่ะมันเลยว่าโอ๊ย คำเว้าแหละแห้งลูกหลานแล้วหาว่าผู้นี้น้องหนึ่งมันก็มือ ก็หมู่เดียวกับอัน เจ้อันนี้แหละ และอันคอยน่ะเป็นลูกผู้นั้นผู้นี้ ซุ่มมันเอ้ยนวลซุ่มมันพี่อ้ายผิดโอ้ยอันนี้แต่แม่นใกล้ๆกันตัวนี้นะ คำนางอันนี้อันว่า นี่นะอยู่ไกลแน่ไกลและลูกหมู่เนาะ เขาก็อยู่คุ้มออกถนนห้างเพ แต่เฮือนปู่เขาแหละเขา ปู่น่ะไปไม้ไห่ใบหน้าตะกี้ขไม้รถได้ในสนามชัยนะ
โอ้เพิ่นมันยังบ่ได้มีเจ้าของ
บ่แล้วตะกี้จะใช้ไผสิอยากได้บ่ คือก็แท้นี่แหละนี่ อันนี้กะตี้กับหน้าอันพ่อใหญ่แล้วนี่ จังว่าคู่มือนี่บ่ได้หนทาง และ ผู้เจ้าของอันหน้าธงนี่นะ เป็นเจ้าบ้านก็แม่น ทางยาม ดำนาแล้วทางอันพ่อเฒ่าหน้าคอยได้ บอกกูจะทางเลี้ยงงัวเราอ่ะ พ่อเฒ่าเนื้อสื่อแล้วนะ ทางไปอันปีใหม่มาบักกูสิมาให้อีเกี้ยน อย่างว่าหน้าทงนี่ขายหา พูดนะแต่พูดนะบ่ได้น้อยได้
นา
แต่ก็ทันพูแต่ทางแหว่เขาพู แล้วขาย 50,000 เบิดเนี่ย
น่าเสียดายเนาะ
ตาเสียดายแล้วก็คนนั้นเป็นทหารสมัยน่ะ คนบ้านดงเมือง พอไอ้นายโลนี่เด้ เจ้าบ้านนี่ขายผู้นี้ 50,000 บ้านนี่ผู้นี้ขายให้อันเจ้นี่ก็ 50,000 ละบ้านนี่ตัวนี้น่ะขาย 800,000 นี่
800,000 บาทบ่
800,000 บาท แล้วจักสิจะได้เท่าไหร่เขามาเบิ่งลายเถื่อแล้วบอก
บ่อนใดอะน่ะแต่ค่าใดจำหัว
ฮะ ค่านี่จำหัวแล้วก็ย่างลบพ้นนี่ได้ไปฮอดหัวเฮานี่แยกลบพ้นพูดแล้วผู้แต่นี่ไปก็จะว่าสิได้วางบ่ฮอดเอกตาอันพางห้องไปนี่ก็แม่นเพราะมันแงกไปนี่ซะ
บ่ฮอดเด็กตาบ่
แต่ตัวเนี้ยอ่ะอันนี้มัน2 เอกตาพอนะ
เฮาเด็กตาบ่อันเขาสิขายนะ
หมดทั้งมวล2 เอกตา
800,000 800,000รู้แต่ว่ามันหักโกนแล้วเขา
ตัวนี้นี่
ถ้าจะถมเนาะ
พวกสิมาเบิ่งนี่เขาบ่เหมาะ ถึงราคาแพงถึงว่ามันต่ำ
เออเขาถมสูง
และกับทางอันเบื้องนี่นะราคาบ่ดีได้อันตู้เบื้องอันเบื้องนี่ราคาบ่ดีเบื้องรักไผ่นี่
โอ้
อันทางตะเวนตกพุ่น
มันเฮ็ดหยังก็บ่ยากเนาะ
มันยากนะอันนี้นี่มันมีอันรักของรักไผ่
เวลาถมขึ้นสูงมันผัดจำลักไผ
จำและสายหลังเฮือนนี่มันมาคานี่เห็นว่าราคาบ่สูงตัวนี้คำว่ากระวางหันเพื่อสิคูณมานี่ก็สิเบิดเขาสิอ่านว่าเบิดเป็นล้านบาทผู้ประจักษ์
ค่าคูณชื่อ
ค่าคูณนี่หรือว่าพุ่นนะจะมาเบิ่งหลายคนเลย
เขาแกล้งหัวหมดเนาะ
แกงหัวลึกๆและเฮือนอันต้นน้อยๆนั่นก็กันได้3-4 แสน
ไอ้
เอาเฮือนน้อยๆอันภาคนี่ไปเอาดินเพิ่นก็มักว่างทางดินเฮานี้
อืม
เฮือนดินน้อยๆเห็นเด้อันนั้นของอันเจมันคนบ้านอลันก็นั่นก็มาเบิ่งลายเถื่อเลยบ่มีผู้เอาเป็นอันนั้นจังว่า โอ้ยคอยเนาะ
พอเท่าอันพอเท่าก้อนให้ตู้อองอะไรเช้านี่
น่ะ
ให้ละว่าเว้ากับเพิ่นว่าเลื่อนขะดองเพิ่นว่าอันสิพ่อจ่ายขะดองเมีย
เออ
แล้วตู้อองถึงให้ว่าเพิ่นให้บ่อยากให้ถ่ายคลิป
โห
พ่นจ่ายก็พ่นจ่ายแล้วเนาะเมียตัวเองเนาะ
บ่จ่ายเฮ็ดได้ซะ
พ่นก็ใครว่าบ่จ่าย
เออโอ้ผ่อนค่าดอง
แม่น
เพิ่นละให้
เพิ่นให้เว้ากับเพิ่นว่าผ่อนขะดอง
บ่ให้เว้า เพิ่นอ้าวเพิ่นว่าว่าจะให้เพิ่นว่าว่าบ่มีเงินเนาะ
สงสัย
ว่าดูถูกเพิ่นเพิ่นว่าว่าทอกเบิดโลดหั้นนะ
เพิ่นอยากถอกเบิ่นโลดตามเบิ่ง
ถึงเอาว่าบ่อยากเว้าลือ
แม่นทั้งเมียเพิ่นเว้าวันนี้นะถ้าบ่มีก็ผ่อนจ่ายก็ได้หั้นนะ
แน่
เมียเพิ่นเว้าวันนี้
อ่ะก็มันก็ธรรมดาแหละ
ในคลิปนะ
ในคลิป
แล้วล่ะ เพิ่นเห็นคลิปแล้ว อุ้ย เพิ่นฮ้ายเด้อบัดนี้ บ่อยากผ่อน เพิ่นสิจ่ายสดบ่จัก
อาจจะช่วยจังนี้แหละเนาะ
พ่อเฒ่าก้อนนี่ลาวเป็นคนแบบว่าเทื่อขึ้นเทื่อบ่เด้ ขึ้นๆ เกินๆ
บ่ เฮาก็ยังอ่านเกมยากอยู่ ก็เบิ่งว่ามันเว้ามื้อน่ะ โอ้ย มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เขาสิมาให้อัน 300 ล้านบาท ไผสิเอามาให้เงินส่ำนั้นน่ะเนาะ ก็ 3 ล้านบาทก็พอตายแล้ว และเมียนี่ครับ มันก็อย่ามาโอ้ว่ามีเงินนะ มันมาเบิ่งซื่อๆ แล้วนะ ก็เฮาเขากล้าเบิ่งแล้ว ลาวเว้าบ่ได้ต่ำนะ
ลาวเว้าขี้โม้ได้เนาะ
ขี้โม้เว้าหลายโพด เงินสัก 200-300 ล้านบาท ไผสิเอามาให้
จะมาได้ ขนาดอันนักการเมืองยังบ่มี
บ่ได้ บ่ได้ เจ้าสิเฮ็ดบัญชีเจ้านี่สิเฮ็ดหยัง แต่ล้านบาทนี่ยังถอนยากแหละเงินน่ะเนาะ แม่น ส่ำเฮานี่
เขาสิเอามาแต่ไส
เอามาแต่ไสเงินล้านบาทก็ได้ หรือจะขายดินแบบนี้แม่นบ่
ขายดินแบบนี้เขาก็บ่จักเงินสดมาให้นะ เขาสิเอามาแต่ไส เทื่อเขาอยากโอนให้พุ้น ไผสิ
อันนี้ หักพวงในบ้านกุดแข่นี่ก็เบิ่นเว้าถึงเสี่ยวเด้อ คำว่าเสี่ยวเบิ่งก็ได้ มีหมอหนึ่งยังมาต้มข่อย
ไผ
แต่บ้านกุดแข่คือกัน ชื่อเพิ่นน่ะคำแพง มาเว้าเฮ็ดคนจังซั่นจังซี่ โอ้ย หิเมือหาว่าตำรวจโตถืก ตำรวจโตถืกโทษได้แนวนี่ มื้อนี้ข่อยทอนเงิน 3 ล้านบาท 300 ล้านบาท เอาว่าซื้ออาหารมากินนะเด้อเฮ้ย เสีย 30 พัน พอบ่มี
<laughs>
มาบ่มาขี่รถอีห้างมา มาเว้าแนวนั้นแนวนี้ บริษัทข่อยอยู่ปากเซนี่ รถตัวใดคัน คำว่าอัน ไปสั่งเมียกับหลานอัน ท่านคำไต สีพันดอน
เว้าไปอะ เว้าไปฮอด
เว้าไปแน่ ฮอดผู้ใหญ่ เขาจะจับหัวน่ะ เออ ซ้ำนั้น
ขี้โม้ก็ขี้โม้ บ่อยู่ในจุดใด
นั่นเนาะ ย่านบ่เห็นหัวหน้าท่านคำไต สีพันดอนเนาะ ซ้ำนั้น เพิ่นน่าจะให้เห็นหน้า ซ้ำคน
ขี้เมา
หัวหน้ามาเต่านี่บ่เห็นดอก คือแต่เฮานี่ก็ได้
เออ เอ้า ไปเยี่ยมเทื่อแล้วบ่ แม่เฒ่าขานนะ
บ่
ไปเยี่ยมแล้วไป
ไปก็ไป
เดี๋ยวค่อยพาไป
ก็ได้แหละเนาะ
ได้ เป็นหยัง
เออ ไป
พาไปเยี่ยมแม่เฒ่าขานพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะ ทางคลิปนี้ก็เบาลี่สิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้ จังใดก็พ้อกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ